ที่จะทุกคนที่จะมาอยู่ในเขตพื้นที่นี้ก็ต้อง เอ่อต้องได้ประชาคมหมู่บ้านก่อนนะครับแล้วก็พร้อมผู้นำ ท้องที่ท้องถิ่น เซ็นรับรองไม่ต่ำกว่าสาม สามคนนะครับก่อนที่จะเข้ามาอยู่ในชุมชนนะครับก็ทางลุงพลก็ได้คุณสมบัติ ผ่านนะครับก็ตามกฎหมาย ถูกต้องตามระเบียบงามนะครับ บางคนถามลุงพลเป็นยังไงนะครับส่วนผมก็ก็ดูแต่ความจริงนะครับพอผมเห็นความจริงผมก็ บอกลุงพลว่าอยู่ไหนก็อยู่ได้ถ้าเรา คิดดีทำดีนะครับผมก็ก็ยินดีนะครับที่จะอยู่เป็นพี่เป็นน้องกันอยู่กับชุมชนของเรานะครับผมก็ ขอพูดแค่นี้ก็มีหลายท่านครับแล้วขอแค่นี้ก่อนนะครับพร้อมทางของพอครับ เรียนเชิญผู้ใหญ่เหมาท่านหน่อย
ครับก็ขอ สวัสดีนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับก็ลุงพลคุณอนุวัฒน์ทุกทุกท่านลุงพลป้าแตน ซึ่ง จำปาดงเหนือนะครับก็เป็นเขตปกครอง ในพื้นที่นะครับของผม ผมผู้ใหญ่ยุทธศักดิ์กุลมีนะครับผู้ใหญ่บ้านบ้านจำปาดงเหนือ ก็ดังที่ผู้ใหญ่เทิดศักดิ์ได้ แจ้งได้เรียนนะครับก่อนที่ ลุงพลท่านจะมาท่านก็ได้ประชาคมชาวบ้านก็มีมติ รับลุงพลนะครับเข้าสู่ ชายคาบ้านจำปาดงเหนือนะครับและก็จำปาดงทั้งสองหมู่ ด้วยความยินดีนะครับเพื่อที่จะ นำความเจริญนะครับเข้าเข้าสู่ในเขตพื้นที่นะครับผมก็ ยินดีนะครับยินดี กับความ ตั้งใจของลุงพลนะครับที่จริงแล้วผมไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้นะครับพอมาเห็นแล้วปลื้มใจแทนลุงพลนะครับนี่แหละเขาเรียกคนดีอยู่ที่ไหน ก็ต้องมีความเจริญ ก้าวหน้าต่อไป ตลอดด้วยนะครับผมก็ขอขอบคุณครับ
สักครู่ค่ะ สักครู่นะคะ คุณแม่จินตนามงคลในฐานะ เอฟ ซี ลุงพลตอนนี้ขอเป็นตัวแทน เอฟ ซี ลุงพลทุกท่านสอบถามท่านผู้ใหญ่ทั้งสองหมู่บ้านว่าลุงพลเนี่ยมาอยู่ที่นี่สร้างความเดือดร้อนรำคาญ ให้กับหมู่บ้านเราหรือเปล่าคะ
นะครับตั้งแต่วันแรกที่ลุงพลเข้ามานะครับเราก็ทำตามกฎระเบียบของหมู่บ้านทั้งสองหมู่บ้านทุกอย่างนะครับก็ ที่ผ่านมาก็ไม่เคยนะครับไม่เคยทำความเดือดร้อนนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี นะครับแล้วก็ยูทูบเบอร์ทุกท่าน ที่จะถ่ายทำ อะไรที่หมู่บ้านต้องต้องขออนุญาตเขาซะก่อนนะครับถึงจะได้ได้รับการถ่ายทำนะครับบางทีชาวบ้านก็ สิ่งไหนที่ไม่อยากให้ถ่ายก็ไม่ไม่ต้องถ่ายผมก็เลยคุยกับทางลุงพลนะครับท่านก็ ให้ความร่วมมือแล้วก็แจ้งทุกท่านด้วยนะครับ
อ่าต้องได้รับการอนุญาตก่อน ทีนี้ ลุงพลนำความเจริญเข้ามาในหมู่บ้านเราหรือเปล่าคะ
อันนี้เรื่องความเจริญก็จะเห็นได้จากวันนี้นะครับสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมบ้าน บ้านเช่านะครับแล้วก็ร้านอาหารทุกอย่างที่ที่สามสี่วันมานี้ ผม ได้สำรวจดูนะครับเศรษฐกิจกระเตื้องนะครับกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ
ใช่
ที่หมู่บ้านผมยังไม่มีบ้านว่างเลยนะครับนี่จะได้
ตัวคุณ ตัวคุณแม่มาก็ยัง
นางรำก็มีรายได้นะครับ
ใช่ค่ะตัวคุณแม่มาโรงแรมก็เต็มไปจองตั้งหลายโรงแรมกว่าจะได้โรงแรม
ดีใจมากครับ
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ก็ ผู้ใหญ่ท่าน ท่านหนึ่งค่ะกล่าวอะไรสักหน่อย
ครับผมก็ ตั้งแต่ลุงพลเข้ามาอยู่บ้านจำปาดงจำปาดงเหนือนะครับผมก็เห็นความเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ อย่างน้อยก็พื้นที่แถวนี้นะครับราคาจะอัปเดตขึ้นเกินคาดเลยนะครับ หลังจากไร่ละสามหมื่นเป็นไร่ละเกือบสามล้านนะครับ ขนาดไหนของความเจริญนะครับ <laughs> ก็ยังก็ยังเมินเฉยอยู่ก็มีนะครับอันนี้นะครับคือคือความเจริญนะครับแล้วก็ทุกอย่างก็บ้านเช่านะครับตั้งแต่ ห้วยน้ำเที่ยงกับหมู่เจ็ดก็บ้านบ้านที่ว่างก็จะมี เอฟ ซี ลุงพลหรือ ทีมงานยูทูบต่างๆที่จะไปเช่าครับไม่ได้ปล่อยให้ว่างนะครับไม่ว่าจะจำปาดงหมู่ห้าหมู่หกนะครับก็ทั้งโรงแรมหรือว่าทางสกลก็ก็จะเต็มนะครับแถวแถวใกล้ๆเราก็รีสอร์ทก็จะจะเต็มนะส่วนมากนะครับก็จะไม่ค่อยว่างครับสงสัยจะผู้ใหญ่เหมาจะเพิ่มรีสอร์ทอีก ยี่สิบไร่นะครับนะครับนี่คือความเจริญนะครับแค่ยกตัวอย่างนิดๆหน่อยๆนะครับอันนี้ก็ปลาบปลื้มปิติมากนะครับที่ได้ลุงพลมาอยู่กับชายคาจำปาดงหมู่ห้าหมู่หกนะครับ บอกบ้านหมู่ห้าหมู่หกนะครับก็ก็แบ่งแต่ในนามเขตปกครองเฉยๆนะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็จะทำร่วมกันหมดร่วมกันพัฒนาทุกสิ่งทุกอย่างครับแบ่งในนามเขตปกครองเฉยๆนะครับทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่บรรพบุรุษก็ทำอะไรก็ทำด้วยกันนะครับเป็นเผ่าภูไทยครับมาแต่กำเนิดตั้งแต่แต่พ่อแต่แม่คนละครับแต่ว่าภูไทยกับญาติมีหุ่นจัก ก็เลยเว้าเว้าภาษากลางภาษา อีสานไปนำแน่นะถ้าเว้าลาวก็สิอาจจะคล่องแคล่วกว่านะครับถ้าเว้าผู้ไทยก็ส่วนน้อยเนาะผู้ไทยนะครับอันนี้ก็หอมปากหอมคอครับก็ นั้นก็ขอมอบไมค์ให้กับลุงพลนะครับขอปากหอมคอแค่นี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณท่านผู้ใหญ่ทั้งสองค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
นะครับวันนี้ท่าน รองนายกเทศบาลเทศมนตรีตำบลกุลคำนะครับท่านก็ให้เกียรติมาเป็น มาร่วมงานในวันนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญท่านได้กล่าวนะครับพบปะกับญาติพี่น้อง สายบุญที่มาร่วมทำบุญในวันนี้ครับผม
ครับ ก็ เรียนท่าน ลุงพลลาแปะนะครับชื่อจริงนามสกุลจริงยังไม่รู้ <laughs> นะครับก็เอาตามถนัดเลยนะครับผมนะครับ ตำแหน่ง ให้ประชาชนสวมหัวโขนให้คือรองนายกเทศมนตรีตำบลกุดเรือคำครับผม ครับ ขอบคุณครับ ทางท่านนายกนะครับวันนี้ท่านติดภารกิจด่วนนะครับก็เลยมอบหมายให้ทางผมนะครับมาเป็นตัวแทนครับแล้วก็ ทางฝ่ายผมนะครับ คือฝ่าย ปกพัฒนานะครับพัฒนาท้องถิ่นท้องที่นะครับ ก็อย่างที่ท่านผู้ใหญ่สองท่านได้ พูดเป็นก่อนหน้านี้แล้วนะครับการพัฒนานะครับก็ต้องอยู่กับความสามัคคี นะครับ กับความร่วมแรงแรงร่วมใจกับพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลใกล้เคียง นะครับไม่แน่นะครับ อนาคตข้างหน้า อาจจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ใหญ่ที่สุดก็ได้นะครับตรงนี้นะครับผมนะครับ ตั้งแต่ผมเกิดมานะครับอายุหกสิบ หกสิบสามแล้วเพิ่งเคยเห็นนะครับเนี่ย เพิ่งเคยเห็นความเจริญความรุ่งเรืองของพี่น้องชาวจำลงตำบลกุดเรือคำและพี่น้องชาวใกล้เคียง ไม่นึกไม่ฝันว่าจะได้มาถึงขนาดนี้นะครับ ก่อนนะครับแถวนี้ เป็นป่าดงดงดิบนะครับไม่ มีแต่พวก เสือสิงห์กระทิงแรดทั้งนั้นแถวนี้นะครับแต่มาบัดนี้นะครับก็มีแต่ พี่น้องสาธุชนที่ใจบุญใจศรัทธาที่จะมาร่วมสร้างโดยเฉพาะอาลุงพลนะครับตบมือให้ท่านด้วยครับผม ครับ นะทาง ทางเทศบาลนะครับทางฝ่ายพัฒนา ถ้ามีอะไรต้องการ อยากจะให้ช่วยเหลือนะครับก็ ยินดีนะครับยินดีรับใช้ นะครับเพื่อพ่อแม่พี่น้องจะได้อยู่เย็นเป็นสุข มีความร่มเย็น นะครับรักใคร่สามัคคีปรองดอง ให้ถึงที่สุด นะครับ ผม เกิดที่นี่โตมาที่นี่ ก็ภูมิใจที่เห็นที่นี่มีความเจริญ นะครับ เอาละแค่นี้ก่อนนะครับพูดไปเยอะมันจะ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ
ขอบคุณขอบคุณท่านนายกค่ะท่านรองนายกค่ะ
นะ ครับผม ปกติปกตินะครับผมจะเว้าแต่ภาษาผมนะครับภาษาภูไทยล้วนๆนะครับนะ เนี่ยผมดูแล้วว่าแขกพ่อแม่พี่น้องที่มาวันนี้นะครับก็คงจะถนัดเรื่องภาษา กลาง นะครับก็เลยเอาตรงนี้ก่อนมันอาจจะแข็งกระด้างไปบ้างนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับขอบคุณครับ
ท่านท่านรองคะ วิโรจน์จินตนามงคลในฐานะ เอฟ ซี ของลุงพลเนี่ยมองด้วยสายตาว่าถ้าลุงพลพัฒนาที่นี่แล้วเป็นแลนด์มาร์คเป็นอะไรอย่างนี้ขึ้นมา มีคนสนับสนุนแล้วลุงพลเนี่ยเหลือกินเหลืออยู่เหลือใช้แต่ลุงพลก็ทำเป็นเหมือนมูลนิธิหรืออะไรเหมือนกับคุณ บินบรรลือฤทธิ์หรือคุณไทยเอกพันธ์เนี่ยท่านรองว่าเป็นไปได้ไหมคะ
โอ้ยินดีเลยครับยินดีเลยครับยินดีเลย
สาธุค่ะ
นะครับตรงนี้นะครับผมอยากจะ
สาธุ
อยากจะเห็นนะครับ อยากจะเห็นตรงนี้ยินดีเลยครับมันเป็นมูลที่เป็นกองทุนอะไรต่างๆนะครับอย่างที่ทาง ท่านผู้ใหญ่นะครับสองท่านที่ทำบุญอะไรเมื่อกี้ทำบุญ ก่อสร้าง พิพิธภัณฑ์เจดีย์ของหลวงปู่นะครับจะมีวัดศรีสำราญนะครับวัดที่หลวงปู่ท่านเคย จำพรรษาปฏิบัติธรรมอยู่ตรงนั้นนะครับท่านก็ได้มรณภาพไปเกือบยี่สิบปีแล้วนะครับก็ทางท่านผู้ใหญ่ เลิศและก็ผู้ใหญ่เหมานะครับก็มีความคิดนโยบายที่จะสร้างเจดีย์ ให้ลูกให้หลานเราได้สักการะบูชานะครับถ้าเป็นกองทุนตรงนี้ครับยินดีครับผมยินดีครับ
เอฟ ซี เรายินดีสนับสนุนกองบุญนะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สาธุค่ะ
ก็ วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติก็เรียนเชิญท่านรองนะครับมากล่าวนะครับ ให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับได้รู้สึกอบอุ่นนะครับมีความสงบนะครับแล้วก็ปลอดภัยในครั้งนี้เชิญท่านครับ
ครับ ก็กล่าวเรียนครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ของลุงพลนะครับที่เดินทางมาจาก อำเภอวานรนิวาสของเรานะครับแล้วก็ต่างถิ่นนะครับ ก็สถานีตำรวจภูธร วานรนิวาสนะครับ ก็ได้รับการประสานงานนะครับกิจกรรมของลุงพล ก็มาดูแลเรื่อง ความสงบเรียบร้อย แล้วก็ดูเรื่องการจราจรนะครับ ก็ให้พี่น้องประชาชนนะครับ ที่มาร่วมกิจกรรมให้ได้รับความสะดวกนะครับความสะดวกความปลอดภัยนะครับ ผมกับ ทีมงานนะครับไม่ว่าจะเป็น ฝ่ายปกครองนะครับ